แม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวรถไฟจะจอดที่ สถานีรถไฟเพชรบุรี หลังจากที่ข้ามแม่น้ำเพชรมาแล้วนะครับ นี่สถานีที่กำลังสร้างใหม่นะสถานีใหม่เพชรบุรีนี่ ใหญ่มากๆนะมีทำขบวน4221จอดอยู่ที่สถานีเพชรบุรีนะฮะ หนึ่งหัว นี่สถานีเพชรบุรี แกนั่งนี่
ขณะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มี
นี้สถานีเพชรบุรีที่สถานีเพชรบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเพชรบุรีก่อนลงจากขบวนรถ
มีอะไรโอ้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลย
ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมากันให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลยว่ะ
ขบวนที่จอดเทียบชานชาลา
ขนมเอาไหม
ที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนธรรมดาขบวนที่ 262เราส่งทางผู้โดยสารจากสถานี
โอ้โห นี่นะที่สถานีเพชรบุรีนะ
หัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
มีขนมขายเยอะแยะเลยขนมเพชรบุรี101ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ไม่เอา นะซื้อขนมมาเพชรบุรีขึ้นมาบนขบวนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมีอะไรบ้างเอ่ย
เนี่ย
โอ้โห
ไม่แพงไม่แพง100เอง
นี่นะ100 บาท
นี่พี่จุ๋ยเอานี่จุ๋ยแล้ว
นี่นะ100 บาท เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวลองทานก่อนนะฮะว่าอร่อยหรือเปล่า
ไปหยิบไป
นี่นะครับหลังจากที่นั่งขบวน262นะครับจากหัวหิน ไปจะลงไปทางที่อำเภอบ้านโป่งสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับก็ ผ่านสถานีเพชรบุรีนะฮะขนมเพชรบุรี เดี๋ยวเรามาลองทานดูอร่อยหรือเปล่า เมื่อกี้ซื้อมานะฮะยกชุดเลย100 เดียว ได้อร่อยมากๆเลย100 เดียวได้เยอะมากๆนะครับก็ เพื่อนๆนั่งรถไฟมาเที่ยวนะครับก็ตามสถานีทั่วไปก็จะมีของขายมีขนมขายก็สามารถที่จะซื้อทานแล้วลองชิมกันได้นะครับ